สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟางจะพาทุกคนมาทำช็อกโกแลตมูสเค้กสูตรง่ายๆค่ะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ มีเพียง ห้า อย่างเท่านั้นเองค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะนำนม ผงโกโก้ น้ำตาล แล้วก็แป้งข้าวโพด ผสมกันก่อนนะคะ หลังจากส่วนผสมพอเข้ากันดีแล้วนะคะ ฟางจะเปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนๆ จากนั้นเราก็ต้มส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆ พออุ่นแล้วนะคะ เราก็ใส่ดาร์กช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนได้เนื้อแบบตามในคลิปเลยนะคะ จากนั้นเราก็เทใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะพักให้เซตตัวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะตกแต่งโดยการโรยผงโกโก้ลงไปแบบนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายมากเลยนะคะ สำหรับความหวานทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ